โอ้มาอย่างรวดเร็ว กดปุ่มปั๊บมาปุ๊บเลยนะคะ สวัสดี morning ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดู นิดนึงนะคะ มนตราครีมกำลังถ่ายทอดสดนะคะ ใช้เพจนี้นะคะ โอเค หน้าสดๆ โอ้โห สวยงามค่ะ แสงแดดกำลังดีเลยนะคะ8 โมงนะคะ ใครเคารพธงชาติเราบ้างคะ เข้ามาแล้วแชร์กันเลยนะคะ ครูก็ต้องแชร์ตัวเองออกไปเหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ เฟซบุ๊กก็ปรับค่าการมองเห็นค่อนข้างเยอะนะคะ ครูเห็นตัวเองละ
โอ้มาอย่างรวดเร็ว กดปุ่มปั๊บมา
ชัดเจนสดใส โอเค นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวครูแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ปรับหน้ากล้องนิดนึง นะคะ โอเค อ๋อ น้องโล่งตื่นแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์สดใสนะคะ วันอาทิตย์สดใสนะคะ แต่งหน้า มาหัวใจรัวๆเลยลูก สวัสดีค่ะ น้องลุงสิริเพ็ญชุติมามงคลนะคะ น้องที่ Amazing มากๆเลยนะคะ จากคนที่แบบ โอ้โห เมื่อก่อนไม่คิดว่าน้องจะอัจฉริยะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาไลฟ์สดนะคะ ออกมาออกกำลังกาย ออกมาร้อง เล่นเต้นได้สบายเลยจริงไหมคะ น้องลุงสวัสดีค่ะ หัวใจเข้ามารัวๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่แต่ก็แชร์ ตามเพื่อนๆด้วยนะคะ ตามเพื่อนๆด้วยค่ะ เพราะวันนี้นะคะ มาด้วยแคปชั่นอะไรเอ่ย แคปชั่นที่บอกว่า แต่งหน้ารับทรัพย์จริงไหมคะ แต่งหน้าเราต้องแต่งหน้ารับทรัพย์แต่งหน้าเราต้องรับทรัพย์จริงไหม กล้องอยู่ด้านนี้ โอเค บำรุงหน้าไปแล้วนะคะ ด้วย เดี๋ยวนะคะ เก็บผมนิดนึง เราจะได้เห็นการแต่งหน้านะคะ เก็บผมนิดนึง โอเค คอมเมนต์ เลื่อนช้านะคะ โอเค วันอาทิตย์ไปไหนกันบ้างคะวันอาทิตย์ไปไหนกันบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ KPI โค้ชอุ้มนะคะคุณกรณ์สิริกุลนะคะโอ้โห เรามากันแบบ รัวๆยามเช้าเลยนะคะ ฟังเพลง ให้เราแบบ ปลุกพลังกันดีไหมคะปลุกพลังกันดีกว่ามาเรามาปลุกพลังของเราดีกว่า เรามาปลุกพลัง ดีไหมคะเรามาปลุกพลังกัน แม่มดออนไลน์ ภาพชัดเสียงชัดนะคะขอบคุณมากค่ะ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก่อนแต่งหน้าเราต้องอะไรคะบำรุงหน้าจริงไหมคะ นี่เลยค่ะอยู่ในแอปพลิเคชัน
เราซื้อ
Samsung การันตีนะคะ
ทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์
ขอบคุณมากค่ะน้องลุงสิริเพนแบบว่าสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะผู้หญิงไม่หยุดสวยเนาะ
แชร์กระจุยไหลกระจาย
แล้วแคปชั่นที่บอกว่า สวยแล้ว
ส่องแสงสว่างนำทางผู้คน
เรียกทรัพย์นะคะแต่งหน้าเรียกทรัพย์กันค่ะจริงไหมคะ
คนที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีกให้มันขาดไป
เขาบอกว่าอะไรคะตอนเช้าราศีเราอยู่ที่ไหนคะ ราศีเราอยู่บนใบหน้าจริงไหมคะ
สอนฟรีให้ด้วยใจเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่อยู่ในร่างเดิม
นี่ค่ะ เอาบำ รุงกันให้เห็นเลยนะคะ
ทำให้ดูและสอนให้เป็น
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ดูให้เห็นเป็นกำลังใจ
ครูจะมีน้ำในตาค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นคน
เริ่มจากศูนย์ ไป
ตาฉ่ำนะคะ
เป็นพันล้านแม่มดออนไล
ความตาฉ่ำเนี่ย
น์
คือสายตา40กว่าแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องสายตาการันตีว่าเฮ้ยสายตาดีมาก สายตาดีมากเนี่ยขอบคุณการที่เราอะรักดวงตาของเรานะคะดูแลดวงตาของเรานะคะ
ขายดีมีซื้อซ้ำสั่งประจำผ่านแอปให้เก็บสะสม
ถ้าเป็นแบบเกาหลีนะคะก็จะแบบตบตบตบนะคะ
ทุนก็จะไม่จมไม่ต้องส่งสินค้าต้องไม่ต้องมี
แต่ของเรานะคะ ใช้นี่เลยค่ะ แปมแปมแป
ลงพื้นที่ที่ทางใหม่และทำ
ม มนตราครีมนะคะมนตรา Complete Aging Cream นะคะ
ออนไลน์ไม่ท้อ
มนตราครีมแล้วจะลงด้วยกันแดดใช้กันอยู่แค่นี้แล้วค่ะ
คำว่ารอสร้างตัวตนของเราชัดเจนยั่งยื
แล้วก็ชอบใช้ของ อลิ ซิโซนะคะ 3ชิ้นนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วหน้าเราแบบ
น ทำให้ดู และสอนให้เป็น
เด็กเด้งฟูนะคะ 40 อัพต้องดูแลร่างกายนะคะ
ดูให้เห็น ใจ
เนี่ยค่ะ
เริ่มจากศูนย์ทวีคูณ
กดติดตามกดติดดาวเพจนะคะ
เป็นพันล้านแม่มด
มนตราครีม by แม่มดออนไลน์กรุ๊ปนะคะเพจนี้ครูกระแตดูแลค่ะตรงนี้นะคะจะมีรอยนะคะ แต่เราจะบล็อก ร็อกกันด้วยอะไรเอ่ย มนตราครีม แต่ในเมื่อครูได้เรียนศาสตร์แม่มดเอาครีมกับ การใช้มือนะคะ แต่ด้วยความที่ บางครั้งอ่ะเราก็มีตัวช่วยนะคะนี่ค่ะกัวซานะครูชอบใช้กัวซานะคะ เพราะเป็นลักษณะคนที่แบบว่าหน้าตาแบบว่าแก้มนะคะ ค่อนข้างจะมีไขมีความ เขาเรียกไขมันจะอิ่มอก อิ่มเอิบนะคะ อิ่มเอิบนะคะ ที่ใบหน้าเยอะค่อนข้างจะเยอะ ก็นี่เลย เดี๋ยวครูจะกัวซาที่หน้านะคะ แต่การกัวซาที่ดีนะคะ ก็คือหน้าเราจะถ้าเราหน้าเราแห้งมากมัน จะหนืดแล้วเจ็บนะคะ นี่ค่ะ มนตราครีม Complete Aging นะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยหน้าแห้งกร้าน นึกถึงหน้าที่เป็นแบบ แห้งๆอย่างนี้ค่ะ เจออากาศที่แบบ เจออากาศที่อะไรคะที่แห้ง หน้าก็จะแห้งๆนะคะ แล้วก็จะเจ็บจะแสบใช่ไหมคะ หรือหน้าที่แบบว่าขาดการบำรุงอย่างแบบมากๆ นึกถึงกระดาษ ขัดอะไรสักอย่างกระดาษสาหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ขาดความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แต่นี่ค่ะ ถ้าเราใช้มนตราครีมนะ ครูบอกได้เลยค่ะ หน้านุ่มแบบ เนี่ยค่ะ กดไปเห็นไหมคะ กดไปเห็นไหมคะ โอ้โหแบบเคยไหมคะ แบบกดไปแล้วแบบ <laughs> ยังมีรอยบุ๋มอยู่อย่างเงี้ยค่ะ กดไปเหมือนกดอะไรคะ ก้นเด็กเลยนะคะ กดแล้วแบบ นี่ค่ะ ก็เด้งเด้งฟูกลับมานะ ให้เห็นข้างนี้จะได้ชัดเนาะ โอ้โห ดีไหมคะ แชร์ไลน์นี้ออกไปนะคะ แล้วพร้อมกับฟังเพลงของแม่มดออนไลน์ตอนเช้านะคะ ใครนะคะที่ยังไม่มีนะคะ เด็กๆก็ใช้ได้นะคะ สิวนะคะ สิวที่ สิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะ รอยตีนกานะคะ ใครที่เริ่มมีรอยตีนไก่ตีนกานะคะ โอ้ยพูดอะไรเท้าว่าเท้าไก่เท้ากากันแล้วกันนะคะ โอ้โหจริงไหมคะ นี่ค่ะ บอกได้เลยค่ะ เราใช้มนตราครีมนะคะ ลงที่หน้าได้เลยนะคะ กล่อง หลอดนะคะ หรูพรีเมียมมากนะคะ แพ็คอยู่ในหลอดที่แบบ วิบวับฉ่ำวิบวับมากเลยนะคะ วิบวับมากเลยค่ะหรูหรามากค่ะดำทองนะคะ บอกแล้วว่าแต่งหน้าเรียกทรัพย์คำว่าดำทองนี่ก็ดึงดูดเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่แล้วจริงไหมคะ คอมเมนต์รัวๆมาเลยนะคะ ฝากร้านได้เลยนะคะ มนตราครีม Complete Aging นะคะ วิบวับวิบวับเลยนะคะ อ่ะแล้วลงหน้านะคะทำไมต้องรีบแต่งหน้าเร็วๆนะคะ ห้องเรียนกลุ่มรายลับของเรานะคะเต้นเต้นค่ะ แชร์ไลฟ์นี้นะคะ ตามเพื่อนได้เลยนะคะ แชร์ message ออกไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะต้องสั่งเพิ่มแล้วมั้งคะเนี่ย
อดทนไม่มัวรีรอไม่นานหรอก
โอ้โหแบบ เข้าใจเลยนี่ต้องตัดหลอดแล้วเนี่ยค่ะ
สักวัน หากเราไม่ท้อความสำเร็จที่เฝ้ารอ
เราต้องตัดหลอดละ
ต้องมาเร็ววันแน่นอนพื้นที่ของอนาคตสร้างรายได้งดงามคุณจะเป็นใครก็ตามต้องได้ดีเหมือนกัน
ครูใช้แบบว่า สวยด่วนเอาแบบสวยด่วนนะคะ สวยแล้วขายอะไรก็ได้สวยเรียกทรัพย์นะคะ
แค่มุ่งไว้ทำได้โอกาสมีเท่ากัน
สวยดึงดูดค่ะ
ทำเต็มที่เท่านั้นคุณรวยแน่นอน มาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเถอะมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้มาเถอะมาขายออนไลน์มารวยด้วยกัน
เรามาเป็นซุปเปอร์สตาร์แห่งโลกออนไลน์นะคะ
คนที่มีดาวบนใบหน้าให้ทักมาเราช่วยได้ถ้าหากว่ามีใครสนใจปรึกษากันได้ยินดีช่วยให้โอกาสทุกคนเหมือนกันของดีคุณนั้นเราช่วยขายเป็นแหล่งเพิ่มพูนเสริมรายได้ให้ไวให้ไวได้ทุกคน
เกลี่ยครีมนะคะ แบบนี้นะคะ
มาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเถอะมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้มาเถอะมาขายออนไลน์มารวยด้วยกันมาเถอะมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเถอะมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เธอเราช่วยได้ถ้าหากว่าสนใจทักแม่มดออนไลน์
นี่เลยใครอยู่แถวโคราชจักราชนะคะทักน้องลูกนะคะ เราเก็บเหนียงนะคะ แล้วก็ลงไปที่ เวนต่อมน้ำเหลืองนะคะ ครูชอบเรื่องใช้ กูวาซานะคะ เป็นหยกนะคะ สบายมากเลยค่ะ นะคะ ถ้าเรามีเวลาก็ทำอย่างนี้ค่ะ
A minor music design.
ล็อกนะคะ เก็บกรอบของเรานะคะ ล็อกค่ะ จริงๆก็ล็อกด้วยวิธีนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ 45 องศาไปค่ะ เนื้อครีมก็เข้าด้วยดีด้วยนะคะ
เราเสื้อฮู้ดชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์
เป็นการกระตุ้นได้ดีเลยค่ะ
แชร์กระจุยไหลกระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ KPI Master ครูเดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ รีบแต่งหน้ารีบสวยนะคะ แล้วก็
คนที่ไม่มี
เรียนในกลุ่มไลน์ลับนะคะ
เราก็คงต้องชื่อให้มันขาดไป
ลงด้วยมนตราครีม Complete Aging นะคะ แล้วก็บวกกับศาสตร์การนวดหน้าของแม่มดออนไลน์
สอนฟรีให้ด้วยใจเพียงคุณเป็นคนใหม่อยู่ในร่างเดิม
ตอนนี้ครู ใช้วิธีการกัวซานะคะใช้หยกนะคะ เก็บ ด้วยความที่ว่า
ทำให้ดูและสอนให้เป็น
เป็นคน
อยู่ให้เห็น
อะไรคะ โอ้โห
เป็นกำลังใจ
เป็นคนอิ่มบุญอิ่มทรัพย์ค่ะ
เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป
แก้มเนื้อนะคะเยอะมากๆเลยนะคะ
เป็นพันล้านแม่มดออนไล
เป็นลักษณะที่มีไขมันบนใบหน้าเยอะนะคะ
น์
ลักษณะที่แบบอวบอิ่มนะคะ
แม่มดออนไล น์
นี่ค่ะก็เก็บ
แม่มด
บริเวณตาเราทำเบาๆนะคะ ให้ไขมันไหลไปตามเรานะคะตาม
แม่มดออน
รอยอะไรคะ รอย
ขายดีมีซื่อสัตย์สั่งประจำผ่านแอปให้เก็บสะสม
กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนาะ หน้าเราจะได้ กระชับอยู่ตลอดเวลานะคะ
ทุนก็จะไม่จมไม่ต้องส่งสินค้าสต็อกไม่ต้องมี
ไม่เป็นอะไรคะหมาพันปักเนาะ ไม่เป็นหมาพันปักอะค่ะ
ลงพื้นที่ทุกทางไม่ว่าทั้งออฟไลน์ออนไลน์
หางตานิดหนึ่งนะคะหางคิ้วหางคิ้วใช่ไหมคะ
ทอ
ชอชอชอนะคะขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาแล้วชอชอนะคะ
ไม่มีคำว่ารอสร้างตัวตนของเราชัดเจนยั่งยื
วันนี้เรามาสวยด้วย มนตราครีมและก็ศาสตร์แม่มดนะคะ
น ทำให้ดู
ถ้าใครสนใจเรียนนะคะเรื่องของศาสตร์แม่มดและคอมเมนต์แนะนำเลยนะคะ
และสอนให้เป็น กำลังใจ
เรียนออนไลน์ค่ะเรียนออนไลน์ได้เลยทักครูมาได้เลยนะคะดึงเข้ากลุ่มค่ะ
เริ่มจากศูนย์ เป็นพันล้านแม่มด
เรียนนะคะ
ออนไล
เรียนไปตลอดเลยค่ะ
น์
มีกลุ่มปิดนะคะเรียนใน Facebook เลยค่ะ โควิดอย่างนี้นะคะ
แม่มดออนไลน์
เนี่ยค่ะเบรนป่อมน้ำเหลืองนะคะขับของเสียนะคะที่อยู่บนใบหน้าออกนะคะใบหน้าก็ มีเรื่องของจุดต่าง
สง่างามสนุก และสามัคคี
ๆจริงๆมีการกดจุดด้วยค่ะแต่ครูแบบว่าเอาแบบ
ส่งต่อให้สำเร็จทุกคน นั่นคือคำมั่น
รวดเร็วนะคะ
ดึงดูดความมั่งคั่งถาโถมทวีคูณไปไกลด้วยกันและนั่นคือ
เอาแบบรวดเร็วค่ะ
พลังของทีมทำให้ดูและสอนให้เป็น
เนี่ยค่ะ ครูจะเอาแบบเร็วของครูนะคะ
อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวีคูณไป
นี่ค่ะ ผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยเนาะ
เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์
คิดทีแรกก็คิดว่าเอ้ย เราจะ ดึงกระชากไว้ของเราแบบไหน
ทำให้ดู
เห็นเขาไปร้อยไหมโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้แบบ
และสอนให้เป็น อยู่ให้เห็น
บอกได้เลยว่าแบบ
เป็นกำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวี
บอกได้เลยว่าโอ้โหแบบ
เป็นพัน
เห็นแล้วไม่กล้าเสี่ยงค่ะ
ล้านนั่นคือเป้าหมาย
ถ้าร้อยไหมอะไรนะ
ดาวบนหน้าคุณค่าในใจ
ต้องห้ามข้อห้ามเยอะใช่ไหมคะข้อห้ามเยอะ
ส่งต่อไป
นี่เลยค่ะเอาอะไรที่แบบ
ให้คนมากมายแชร์ช่วยเชิญและเดิน
เอาอะไรที่แบบโอ้โหง่ายๆทำเองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ในโลกออนไล
เห็นไหมคะ
น์
ลงมนตาแล้วก็ใช้แบบกัวซาได้เลยค่ะ
แม่มดออนไลน์
ตัว C นะคะตัว C เก็บนะคะ นี่ค่ะ เก็บ ก็ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะทำอยู่ที่บ้านครูทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ เก็บกรอบหน้านะคะเก็บ นี่ค่ะ เหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะ นี่ค่ะ ช่วยเรื่องของไซนัสนะคะตรงนี้ เอาละให้ดูแค่นี้ค่ะที่เหลือนะคะเข้ากลุ่มไปเรียนในกลุ่มรายรับแม่มด
เสื้อ
ออนไลน์นะคะกลุ่มเรียนนะคะกลุ่ม
ดำ ธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์
ศาสตร์แม่มดนะคะ มีเรื่องของการ
แชร์กระจุยไลค์กระจาย
ผัด เรื่องของผลักสิวออกด้วยนะคะ
ส่องแสงสว่างนำทางผู้คน
เก็บใต้คาง
กฎที่มันไม่ดีเราก็คงต้องฉีกให้มันขาด
เรามีเทคนิคอะไรมากมายนะคะมีเรื่องของการมัดกล้ามเนื้อนะคะให้คาง
เปลี่ยน
เป็นคางมากขึ้นนะคะอย่างนี้ค่ะ
ในร่าง
แล้วก็เรื่องของการ งัดขึ้นมาหน่อยเนาะ
ดูและสอนให้
ปั้นให้แบบ
ดูให้เห็นเป็นกำลัง
ช่วยเรื่องของไซนัสด้วยเห็นไหมนะพอเรางัดอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ
คูณไป
หน้า เราสาวมากขึ้น หน้ามีเชฟมากขึ้นนะคะโอเค เอาละ มนตาครีมลงไปเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใช้กัวซานะคะ ให้เขาค่ะซึมสู่ผิวมากขึ้นนะคะนี่ค่ะ แทบ คือถ้าไปดูรูปเก่าๆนะคะครูจะเห็นตัวเองเลยนะคะว่า
ให้
เป็นคนที่มีริ้วรอยอยู่แถวนี้เยอะมากนะคะตรงนี้เยอะมาก
ก็จะ
แต่ด้วย
ไม่ต้องส่ง
นี่ค่ะมนตราครีม ช่วยได้เยอะมากๆนะคะหน้า รูขุมขนนะคะกระชับมากขึ้น
ทั้งออฟ
ความฉ่ำวาวหน้านุ่ม เห็นไหมคะ โอ้โหใครที่กดหน้าแล้วไม่เด้งกลับนะคะอีลาสตินบนใบหน้าเริ่มไม่ทำงานแล้วนะคะเริ่มไม่มีคอลลาเจนนะคะ ไม่มีความชุ่มชื้นบนใบหน้าแล้วนะคะทักมาได้เลยค่ะ
อยู่ให้เห็น
ทักมาได้เลยนะคะ ครูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ไม่ได้รักสวยรักงามนะคะแต่ว่าเฮ้ย พอมาถึง วัยที่เราจะต้องดูแลตัวเองอะค่ะ ครูก็ลงที่บนใบหน้าเลยเนาะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มุนีนะคะก็ลงที่ฝ่ามือก่อนก็ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่ตรงนี้ค่ะมีอย่างนี้เราก็ลงไปได้เลยนะคะไม่ต้องหลายสเต็ปนะคะ
สง่างามสนุก และสามัคคีส่งต่อให้สำเร็จ
อันนี้คือ sunscreen ค่ะกันแดดที่แบบมี SPF บวกบวกนะคะ50นะคะ
ทถมทวีคูณ
ทำให้คือเนี่ยค่ะครู อยู่ที่บ้านนะคะ ก็มีแสงจากข้างนอกเข้ามาจริงไหมคะ แสงจากข้างนอกก็มีรังสีอยู่ดีจริงไหมคะเราก็ต้องปกป้องและสิ่งที่รับแสงแดดได้ดีคืออะไรคะใบหน้าเรานี่แหละค่ะและที่คนที่เป็นกระเยอะๆก็คือบริเวณโหนกแก้มจริงไหมคะรับแสงได้ดีมาก ฉะนั้น จะทำอะไรนะคะผู้หญิงเรานะคะ ลืมไม่ได้เลยนะคะคือกันแดดค่ะ กันแดดที่ดีนะคะ ต้องปกป้องได้นะคะ ไม่เหนอะหนะนะคะ บางคนนะคะ ซื้อที่รองพื้นใช่ไหมคะ แล้วผสมกันแดด แต่จริงๆอะค่ะ กันแดดก็คือกันแดดนะคะ รองพื้นก็คือการรองพื้นนะคะ เพราะว่าถ้าผสมกันนะคะบางทีจะ เหนอะหนะมากเลยนะคะ เลือกไปเลยค่ะ กันแดดคือกันแดดนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ทาแล้วบางเบามาก ฉ่ำวาวมาก ฉ่ำวาวมาก เอาถ้าแบบว่าเราแบบเอาแบบใสๆนะคะ ใสๆเราไม่แต่งหน้า ออกจากบ้านครูบอกว่ารอดนะ ไม่ซีด และลิปที่ใช้ ลิปไมอัพนะคะ เมื่อคืนอาบน้ำล้างหน้านะคะ นี่ค่ะ ปากไม่ลอกไม่ ปากเราไม่ดำนะคะ ปากไม่ดำ ปากไม่ดำ ค่ะ
A minor music design.
แล้วมันเริ่มปฏิบัติการแต่งหน้ากันเลยค่ะ โอ้ย 8:30แล้ว ใช้นะคะ แป้งนี้นะคะ CEA นะคะ C Skin นะคะ แป้งพับนะคะ ครูเริ่มจาก
เราเสื้อฮู้ชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์
ข้างล่างก่อนนะคะ
แชร์กระจุยไลฟ์กระจาย
ใช้ลงแบบนี้ค่ะ
ส่องแสงสว่างนำทางผู้คน
เบาๆที่หน้า ปึ๊บเขาก็ติด ดีมากค่ะ
คนที่มันไม่ดีเราก็คงต้อง
บางๆค่ะเบาๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกงานไปไหนนะคะ
ให้มันขาดไป
บางคนอาจจะใช้รองพื้นนะคะ เสริม
สอนฟรีให้ด้วยใจเพียงคุณเป็นคนใหม่อยู่ในร่างเดิ
บางคนชอบแต่งหน้าแบบหนานะคะ แต่ ครูมองว่าเฮ้ย เราอยากจะ เบาๆนะคะสายเบาๆเบาๆหน้า
ม ทำให้ดู
มาหน้าเราเบา
และสอนให้เป็น
ๆ แต่งให้มันมีมิติอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังใจ เริ่มจากศูนย์ทวี
คือไม่ใช่ beauty blogger นะคะ แต่ว่าเฮ้ย
เป็นพันล้าน
ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบบำรุงหน้าหน่อยไหม เริ่มมีสันไหมคะ <laughs> มีสันขึ้นมานิดนึงใช่ไหมคะ เป็นคนที่ไม่มี curve ที่จมูกนะคะ แต่ด้วยศาสตร์เนี่ยค่ะ หน้ารูปหน้าโครงหน้าเปลี่ยนไปนะคะ เฮ้ย ไปดูรูปเก่าเมื่อสมัยที่เริ่มเข้ามาปีที่แล้วนะคะ
ซ้ำสั่งประจำผ่านแอปให้เก็บสะสม
ตรงนี้จะเห็นชัดเลยค่ะเวลาถ่ายรูป แอปเอิบก็แทบเอาไม่อยู่นะคะ
ทุนก็จะไม่จมไม่ต้องส่ง
เห็นไหมคะ แป้งนี้เนียนกริบมากเลยบอกได้เลยค่ะ
ค่าสต็อกไม่ต้องมี
ใช้นิดเดียว นิดเดียวจริงๆเลยค่ะ แต่ว่าก็
ที่
เราก็มาวางที่แก้มที่หน้าเราเนี่ยค่ะกริบเลยนะคะเห็นไหมคะ
ไม่ว่าทำออฟไลน์ออนไลน์ไม่ท้อ
หัวไลฟ์สดอยู่นะคะ ไม่ต้องใช้แอป ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ
ไม่มีคำว่ารอสร้างตัวตนของเราชัดเจนยั่งยื
นี่เลยค่ะ สดๆเลยค่ะ โอเคไหมคะ
น
ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยการแต่งหน้าเป็นอะไรที่ ยุ่งยากจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะง่ายๆง่ายๆนะคะ บำรุงแล้วก็เอาลงแป้งนะคะทาแป้งนะคะไม่แป้งฝุ่นก็แป้งตลับอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพันล้านแม่มดออนไล
ใช้ ทาปากนะคะทาปาก ลิป สีแดงดีไหมชอบสีแดงกันไหมคะนี่เนาะครูก็ใช้สีแดงอย่างเงี้ย ใกล้จะหมดละ ลิปไมอัพนะคะลิปจุ่มที่แบบ ปากเราไม่ลอกไม่ดำนะคะเห็นไหมคะ
สง่างาม
ปากมีอมชมพูด้วยนะ
และสามัคคีส่งต่อให้สำเร็จทุกคน นั่นคือคำมั่น
ถ้าแคปชั่นที่บอกว่าแต่งหน้าเรียกทรัพย์เราก็ต้องเนาะสีอะไรคะเสื้อสีเหลือง
ไปไกลด้วยกันและนั่นคือ
ปากแดง
พลังของทีมทำให้ดูและสอนให้เป็น อยู่ให้เห็นเป็นกำลังใจ
กูจะเขียนขอบนิดนึงอ่านมองกระจกแป๊บหนึ่งนะ
คูณไป เป็นพันล้านแม่มดออนไลน์ ทำให้ดูและสอนให้เป็น
ครูโชคดีที่ปากครูเป็นกระจับนะคะคำว่ากระจับครูที่แรกครูก็ไม่เข้าใจนะคะอ๋อกระจับคืออะไรคือ ปากบนล่างเท่ากันได้รูปอะค่ะ
เป้าหมายดาวบนหน้าคุณค่าในใจ ส่งต่อไปให้คนมากมายแชร์ช่วยเชิญและเดิน
ปากครูเป็นกระจับนะคะก็ได้รูปนะคะ ก็จะแบบเสื้อเหลืองแดง โดดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะโดดขึ้นมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวเข้าห้องเรียนนะคะเดี๋ยวปลื้สหนึ่งนะคะมาแบบ
แม่มดออน
อะไรนะคะมาไวไปไวนะคะเคมเร็วค่ะเคมเร็วเคมด่วนนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้บำรุงหน้าแล้วก็ปรับ ด้วยกัวซานะคะสาดนิดนึงค่ะทำให้หน้าลดริ้วรอยนะคะปรับระบบเลือดนะคะ แล้วคุณก็แต่งนิดเดียวนะคะนิดเดียวค่ะเพราะเดี๋ยวคุณต้องเข้ากลุ่มเรียนรายรับนะคะ ผู้หญิงเราไหมคะไม่หยุดสวยนะคะปัดแก้มนิดนึงเนาะแต่ถ้าใครจะใช้ลิปเมื่อกี้ก็ได้ค่ะแต่ครูมองว่าเอ้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแดงเกินไปนะคะครูก็ปัดเบาๆของครูนะคะ ขำตัวเองนะเหมือนกันนะคะบางคนบอกเฮ้ยแต่ปากแดงมันจะมีคำศัพท์หนึ่ง <laughs> ที่เล่นใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุกดีค่ะ แต่เราก็เฮ้ยเอาแบบว่า บวกไว้ก่อนเนาะบวกไว้ก่อนว่า ปากแดงแล้วเราเรียกทรัพย์เนาะปากแดงเรียกทรัพย์
A minor music design.
ดีไหมคะปากแดงเรียกทรัพย์อ่ะ ให้มีกีตาร์นิดนึง สมัยก่อนนะคะไม่กรีดเลย แต่พอเริ่มมี อะไรที่แบบมา ให้เราอะค่ะ มีลูกเล่นบนใบหน้า ก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางคนเขาอุปกรณ์ในการแต่งหน้ามี primer มีนู่นนี่นั่นนะคะแต่
ขาย จะไปที่ใดไม่ว่าจะหาอะไร
บางทีครูก็
ก็ในออนไลน์ออกมาเถอะรีบมาโอกาสมากมายถ้าอยากจะขายอะไรก็ทำกันเลยตอนนี้พื้นที่ของอนาคตสร้างรายได้งดงาม
เอาแบบ เบาๆดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาแค่แบบ อยู่บ้านไปไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นใครก็ตามต้องได้ดีเหมือนกัน
คุณไม่เห็นคอมเมนต์หลายคนนะคะ
เพศทุกวัยทำได้โอกาสมีเท่ากัน
แต่ครูอยากให้เห็นว่าเอ้ยการแต่งหน้าเป็นเรื่องง่ายๆของผู้หญิงเราเนาะก็ดูแล
ที่เท่านั้นคุณรวยแน่นอน มาเธอมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเธอมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้มาเธอมาขายออนไลน์มารวยด้วยกัน
การแต่งหน้าก่อนนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราบำรุงหน้าดีทำความสะอาดหน้าดีผิวหน้าเราก็ใสนะคะ พออายุเยอะมันก็ไม่ไปหมักหมมเพราะใบหน้าเราก็มีรูขุมขนเยอะใช่ไหมคะ ครูชอบฟังเพลงของบริษัทแม่มดออนไลน์เนาะบอสวัฒนานี่แต่งเพลงแบบอัจฉริยะมากเลยค่ะ
จะเป็น
ท่านประธานบริษัททั้งสองท่านนะคะบอกได้เลยค่ะ
กำลังให้กันถ้าหากขยัน อดทน
วิสัยทัศน์แล้วก็
ไม่มัวรีรอไม่นานหรอก
พาทุกคนนะคะ
สักวันหากเราไม่ท้อความสำเร็จที่
รวยรุ่งรอดนะคะ
เฝ้ารอ
และตอนนี้นะคะ
ต้องมาเร็ววันแน่นอนพื้นที่ของอนาคตสร้างรายได้งดงาม
ใครที่สนใจเรื่องของการทำออนไลน์
คุณจะเป็นใครก็ตามต้องได้ดีเหมือนกันทุกเพศทุกวัยทำได้โอกาสมีเท่ากัน
อยากทำธุรกิจนะคะ มนตาครีมกับกันแดดนะคะ
ทำเต็มที่เท่านั้นคุณรวยแน่นอน
1,600 บาทนะคะ คุณได้แอปพลิเคชันแล้วก็ครูสอนออนไลน์ฟรีนะคะ
โลกออนไลน์มาเธอมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิตได้มาเธอมาขายออนไลน์มารวยด้วยกัน
พาคุณสำเร็จบนโลกออนไลน์ ตามเพลงเลยค่ะ คิ้วของครูจะประมาณนี้นะคะ
คนที่มีดาวบนใบหน้าให้คุณทักมาเราช่วยได้ถ้าหากว่ามีใครสนใจปรึกษากันได้ยินดีช่วยให้โอกาสทุกคนเหมือนกันของที่คุณนั้นเราช่วยขายเป็นแหล่งเพิ่มพูนเสริมรายได้ให้ไวให้ไวได้ทุกคน
เป็นคนที่เหงื่อ
มาเธอมาเป็นซุปตาแห่งโลกออนไลน์มาเธอมาสร้างตัวตนด้วยการค้าขายทำให้ทุกที่เวลาเปลี่ยนชีวิต
เยอะจริงๆเพราะว่าทานมอคคาโน่แล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ มอคคาโน่และไฟเบอร์นะคะ มอคคาโน่รอยัลนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์ คือช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้ดีมากเลยค่ะ คือเวลาเราไลฟ์สดแล้วก็นั่งแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงใช่ไหมคะ นั่งอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะโอเค ไปค่ะครูไปแล้วค่ะ แล้วพบกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะมนตราครีมกับ กันแดดนะคะ 1,600 บาทนะคะ รับแอปพลิเคชันเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บนโลกออนไลน์สอนฟรีออนไลน์ให้คุณนะคะ 1,600 บาทนะคะ สร้างธุรกิจหลักล้านค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
A minor music design.